มาแล้วค่ะทุกคน พร้อมค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามตี๋วีซ่า บราโว นะคะ ในคลิปนี้มาถึงบทเรียนที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปของมาดามตี๋วีซ่านะคะพี่ตี๋ได้ทำคลิปทบทวนภาษาฝรั่งเศส ซึ่งพี่ตี๋จะเน้นเกี่ยวกับการฟังนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ อยากจะทบทวนพี่ตี๋ได้ให้ลิงก์ playlist ตั้งแต่บทที่หนึ่งมาจนถึงบทที่สิบเอ็ดนี้นะคะ เป็น list เกี่ยวกับการฝึกฟัง ถ้าใครสนใจก็กดดู playlist ได้ที่ข้างบนนี้นะคะ พี่ตี๋ได้ให้ลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นการฝึกฟังนะคะ บทสนทนาที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งใครที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสสามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เว็บไซต์ เดี๋ยวพี่ตี๋ขึ้นให้นะคะ ดูรายละเอียดได้นะคะ เราทบทวนไปพร้อมๆกันค่ะ บทเรียนที่ สิบเอ็ด นี้นะคะ จะเป็นการถามถึงสิ่งที่บางคนต้องการ เรียนรู้วิธีการถามถึงสิ่งที่พวกเขาต้องการกินหรือดื่มนะคะ ภาษาฝรั่งเศสก็จะอ่านว่า proposer quelque chose à quelqu'un ถามถึงสิ่งที่บางคนต้องการนะคะ Apprenez comment demander à quelqu'un ce qu'il aimerait manger ou boire เรียนรู้วิธีการถามถึงสิ่งที่พวกเขาต้องการกินหรือดื่มนะคะ เราไปดูตัวอย่างคลิปภาพและเสียงนะคะ ลองฝึกฟัง แล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนเนื้อหากันว่ามีประโยคอะไรบ้าง พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
Paul, tu veux boire quelque chose?
Je veux bien.
Qu'est-ce que tu veux?
Un verre de vin, s'il te plaît.
Rouge ou blanc?
Rouge, s'il te plaît. Un petit verre.
Tu veux manger quelque chose?
Non, merci, je n'ai pas faim.
Bonjour, je peux avoir un petit verre de vin rouge et un grand verre de vin blanc, s'il vous plaît?
Bien sûr. Vous voulez autre chose?
Non, merci.
Voilà, huit euros cinquante s'il vous plaît.
Merci.
Je vous en prie.
Chin.
Chin. Tu veux boire quelque chose?
Je veux bien.
Qu'est-ce que tu veux?
Un verre de vin, s'il te plaît.
Rouge ou blanc?
Rouge, s'il te plaît. Un petit verre.
Tu veux manger quelque chose?
Non, merci, je n'ai pas faim.
Bonjour, je peux avoir un petit verre de vin rouge et un grand verre de vin blanc, s'il vous plaît?
Bien sûr. Vous voulez autre chose?
Non, merci.
Voilà, huit euros cinquante s'il vous plaît.
Merci.
Je vous en prie.
Chin.
พี่ตี๋แนะนำว่าลองฟังซ้ำๆนะคะ ลองฟังแล้วก็ ลองพูดตามค่ะ ในคลิปนะคะก็จะมีประโยคดังต่อไปนี้ค่ะอ่าประโยคขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ Tu veux boire quelque chose? ก็คือคุณอยากดื่มอะไรไหมนะคะ Tu veux boire quelque chose? Je veux bien. Je veux bien. ก็คือใช่นะคะ ได้โปรด Qu'est-ce que tu veux? Qu'est-ce que tu veux? ก็แปลว่าคุณต้องการอะไร Un verre de vin, s'il te plaît. ขอไวน์สักแก้วหนึ่งนะ Rouge ou blanc?
แดงหรือขาว ก็คือไวน์แดงหรือไวน์ขาว Rouge s'il te plaît ขอไวน์แดงนะคะ Un petit verre แก้วเล็ก สังเกตว่าเป็นเพศชายนะคะ ก็เลยใช้ un petit verre. Tu veux manger quelque chose? Tu veux manger quelque chose? คุณอยากกินอะไรไหม Non, merci. ไม่อ่ะ ขอบคุณ Je n'ai pas faim. Je n'ai pas faim. ฉันยังไม่หิวนะคะ ฉันไม่หิว อ่ะ ประโยคนี้ยาวหน่อยนะคะ Bonjour, je peux avoir un petit verre de vin rouge et un grand verre de vin blanc, s'il vous plaît. สังเกตว่าประโยคนี้เป็นประโยคสุภาพนะคะ เรามาดูกันว่าสุภาพยังไงนะคะ ก็บอกว่า Bonjour สวัสดีนะคะ Je peux avoir un petit verre de vin rouge. ฉันขอไวน์แดงสัก ฉันขอไวน์แดงหนึ่งแก้วเล็ก et และนะคะ un grand verre de vin blanc และไวน์ขาวหนึ่งแก้วใหญ่ S'il vous plaît ได้โปรดนะคะ ได้ไหม สวัสดี ฉันขอไวน์แดงหนึ่งแก้วเล็ก และไวน์ขาวหนึ่งแก้วใหญ่ได้ไหม เป็นประโยคสุภาพใช้ s'il vous plaît นะคะ Bien sûr ได้เลย Vous voulez autre chose? Vous voulez autre chose? คุณต้องการอะไรอีกไหม Non, merci. ไม่นะคะ ขอบคุณ Voilà huit euros cinquante s'il vous plaît. อ่า นี่ครับ แปดยูโรห้าสิบ แล้วก็มี s'il vous plaît ด้วยนะคะ ก็คือแปด แปดยูโรห้าสิบนะคะ แล้วก็ s'il vous plaît Merci ขอบคุณ Je vous en prie ด้วยความยินดีนะคะ ในเนื้อหานี้นะคะ บทสนทนานี้เนี่ยเป็นการพูดคุยกัน พี่ตีจะหยิบคำกริยาหนึ่งขึ้นมานะคะ ความต้องการก็คือ ฉันต้องการ เป็นคำกริยาก็คือ vouloir นะคะ ถ้าเราจะผันตามประธาน อันนี้เป็นการทบทวนไปในตัวด้วยนะคะ Je, je veux. Tu veux. Il, elle veut. Nous voulons. Vous voulez. Ils, elles veulent นะคะคำกริยานี้สำคัญมากเลยนะคะ ได้ใช้บ่อย ให้เราลองทบทวนแล้วก็นำไปใช้นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดพี่ตีต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถือว่าเราทบทวนไปด้วยกัน แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าบทที่ สิบสอง จะเป็นเรื่องราวอะไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์อย่าลืมกด subscribe ให้กับมาดามตีวิซ่า Bravo ด้วยนะคะ Bravo Bravo ของค่ะ Merci et à bientôt à la prochaine. ทบทวนกันนะคะทุกคน ไปแล้วดีกว่า เดี๋ยวตอนบ่ายต้องไปโรงเรียนนะคะ Je vais à l'école.